มีทุกคนตอนนี้เหาก็กำลังสีไปหากกอื่นอีออกต้นอื่นอีกเนาะเพราะว่าเขาก็เอายูพีแล้วเขาก็สิไปสอกหาอีกว่ายังมีอีกเออมากวยสุกอีกบอเห็นนะนี่ะนะก,ก,กับสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องฟังลาฟังไทยต่างประเทศ เมื่อนี้น้องดีสิพาทุกคนไปเบิ้งน้องดีไปอ่าไปอไปไปตัดกล้วยนะพี่น้องเมื่อนี้เขาสิไปตัดกล้วยเพราะว่าเห็นกล้วยสุกแล้วไม่เท่าว่ามากล้วยสุกกันเลยเขาสิตัดมากล้วยนี่เขาสิมากับน้องลอยนังลอยนี่เด้นังไวยนังไวยเนาะเขามากันสามคนสี่คนเขามาสี่คนพูกพูดหนึ่งันไปพ่นแล้วเดี๋ยวเขาสิพาทุกคนไปตัดนำกันเลยเบื้องทางก็ะหกๆพี่น้อง โบอ่อยาไปไปไปน้ำกันเลยน,นี่ตอนนี้เราไปกางามานานแล้วงามแรงเลยพี่น้องต้นแรงแรงเลยสามสี่โมงแล้วโอ,อไม่เคยเป็นไรเป็นผมน,นี่วะนี่มะกรูดของเหาพี่น้องมีเด็กเป็นบ่ ซองสามอันกระเจาลักบุละฮะไรือคนี่เห็นบอเจาลักบเลยองสามอันพี่น้องตัวนี้หักกรสิฟัดในมะกลวตัวนี้เลยเห็นบอกอไอ้เขเจากระลักุแล้พี่น้องจักเนถมาลัก้มุกแล้วพขาเจ้าอดใจบุญอะไรขาเจ้าก็เลยลักกระสิบัดมะกด It's <laughs> a เขาจะเอาบักลาญึงบนจักอันหกอันสุ่น้องเขาจะเอาตัวสุกเนี่ยนี่แล้วเขได้มากวดเป็นทีเรียบร้อยแล้วนี่เดี๋ยวเราจะครือหมันเพราะว่าเขาเอาเมืองบัวได้มันยางเขาที่ใส่ก็ย่างเอาสุกน้อง ไปหากระเยวไว้แบบนี้เพราะว่าให้ให้ยางมันออกก่อนได้จากวีได้สามวี V ีวีห้าวีพี่น้องเ,เครื่องหนึ่งมีห้าวี ห่นี่งามบบเห็นว่ามีต้นน้อนุ่ยง่งพี่นนอง อันนี้ขนาดหน่อยพี่น้องตัวนี้หนะขาเต้ารักเบลนีตัวนี้ตัวนี้มีซามหน่วยคาเจ้าเอาอะคาเต้าแบบอดบวายแบบเบวาบางเฮือนขนะดคาเต้ากับสิบมีอันมะก้วยกินพี่น้องแต่สำหรับเฮือนเฮาเะาพอได้กินอยู่แบบได้เกลือเกลือเกลือไก่เกลือมูอีกอย่างดูเฮาก็ะสิปะแบบนี้ให้มาสดดิก่อนเลยเขาก็สิใสกระยงเฮานะพี่น้องตัวนี้ ยังนี่แล้วกับออกไปสีแดงคนละช่องดีพี่นอ้องเบ่งกันคือเนาะแฟนคนเดียวมากระซินักมาเอกันจะน้อยเขา,าก็ยังสีเอาอีกพี่นอ้องเขาสีเอาอีกเขาไปหาอีกในส่วนแบบมันมยังมีโบบอลบอลที่แบบว่ามันสุกขนาดเขาไปหามะากรูดสูต นี่ตัวนี้นะเขาก็ได้เห็นมะก,ก,กรวยแกแล้วฮากษิตัดมะก,ก,กรวยแกเนาะเพราะว่ามะกรวยสุกมันเขาหาบบเห็นแล้วมันบุมีแล้วนะเอาสิเอามะก,ก,กรวยแกเลยชูหากระยางไปอันนี้ก็หอดจุดหมยป้ายทางแล้วนี่เขากสิเอามะกรวยตัวนี้พี่น้องนี่ มากลัวตัวนี้เลยตนนี้อันนี้ก็คือต้นที่สองของหางเพราะว่ามันแก่แล้วค่ะก็ต้องไดปตัดเนาะค่ะไปบ่มอยู่เหือนอักระไดอ่าเฮาหาตัวสุกโบเห็นแล้วเฮาก็สะเอาตัวแก่เอาโอเคให้ตัดเลย một hầu Cái đi duyên bơm Mỗi tách đầy bớ Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp Ăng, à, มาชิลงหวยแล้วสิน้องไปดึงโซยดึงโซยกันเดี๋อวไปตัดยูพูลอะไรนะมนชิลงหวยแล้วสิน้อง นี่คือหวยของไทยนี่หวยห็นบอกมันเกือบมันสิตกลงหวยพี่น้องนี่เบ็นไง ออนั่นเดันไปอันนี้ออาก็ชินแยกเป็นเคย้องเนามเอาหีเพียร์นีมอพี่น้างก็ว่ามากับีเร้ว เราก็ต้องมือเห็ดเบียกับเห็ดี้ยย่งานด้วเราก็มากับน้อง นี่พี่น้องเครื่อตัวนี้หักก็ได้จากวีนิ้งสองสามสี่ห้าห้าวีพี่น้องนี่ห่กกระิบป,ปะเดี๋นี้ให้มันสเสด็จก่อนพี่น้องอันนี้ก็เครือ,น,อ,อนน้อยตัเดียวนี่ทุกคนตัวนี้หักกระสีหาอีกจุนที่สามแต่ก็พอเนาะได้เครื่องที่สามเลยกพ็พอเพราะว่ามันเต็มกระยังของเห่าเลยหากกรชื่อบอยไม่น่าจะขอยมาเอาใหม่พี่น้อง ก็ได้เห็นมะก่วยแก้องน้วนี่หักเก้วจะมีเลยพี่น้องนี่เฮนบ่เี้ยติตัดต้นที่สามเลยเครือที่สามเลยพี่น้องเอาติตัดกันเลยนี่ตที่สามเห มันบ่ได้ซั่นครับมันเป็นอันเอาอีหมีมะกัวข้างหา วีมันเนาะน้องฮาสตาร์ทอันนี้เป็นอันเครือชุตผ้าเลยพี่น้องเฮาสตาร์ทเนาะ no. เพราะว่าเฮาชือบอ่ไหวอันนี้จะเฮาก็สิแบ่งมูแบ่งคู่นําเพราะว่าบางบาง,บางที่นนถนัดเขาเจ้าก็สิบ่มีหั่นี่บานมะกล้วยเนาะเขาเจ้าก็บ่มี้อันสิบกินสองตง้นมีอย่างฮาวแบ่งกันกินพี่นอ้องแบ่งปันกันเนาะ ทุกคนกระชิ่งถามันเป็นอย่างดีจึงใส่ทรงคาสันพวาต์ลีหันลืมรงคายาวอยู่งั้นอีเม่ก็เลยบริสต์เอาสินุงสินกะมันยนี้ยพยายามมากใกล้ใกล้บ้านน,นี่พี่น้องไปเข้าเดียวนะเลยก็มาขนาะก็เลยเลยบริสัยมานะ อยู่บ้านนอกพี่น้องมีมัมมมกมักอ่ามักควายลายกับบุ้มีใคซื้อดอกพี่น้องเขามีเตจินเองนะเกลือจินอ,อี๋เกลือมูเกลือไก่เอาพี่น้องพอมามันบุมีคนซื้อดอกพี่นะนี่ โต๊ะที่สชงที่นี่ห้องบริษัทตัวแบงเนานะอันนี้เอาไปที่แบงอันนี้คือกระยังหน่อยกระยังหน่อยมาสิเต็มเลยห้องตีใจนี่หนึ่งกรัพอเนะาะใครที่ได้อันถือตัวใหญ่นี่ก็ต้องได้ใส่ลาย <c oughs> ได้เปียบบอ <c oughs> <c oughs> ได้เปียบน,น่าตีน้องนี่ น,นี่มักกะเซ็ดเดียดตัวเลยพี่น้องหอบกระซิเหมื่อนำกันเลย,เยนี่หอบกำลังซิเมื่อเลยพี่น้องตอนนี้ดีเป็นคนจับกล้องเนาะนี่ป้ายดีก็ระเทือกันต,ต้องได้จับกล้องให้ทุกคนได้เบิ่งน้องๆกันนี่อันนี้กระแป้งกระยังเนาะเพื่อซีเผือเปย เพื่อเปทางลังพี่น้องนี่น้องผู้หนึ่งสวยผู้หนึ่งพี่น้องขันยกเองกับบวบอลอนเนาะไปน้ำกันเลย างเดินทางพี่น้องทางกรยากยากย่านมันล่มกับปันนั้นเนาะเพราะว่าเห่ากระถือเื่องหนักก็เลยย่านไอ้ <c oughs> ยังแหงแหงลมทางอยากเพร่ะแหงหัวนะเรามีความสุขไปเนาะน,นี่ทุกคนคลิปเห่ากับชิจ๊บเพียงเท่านี้แล้วทุกคนเห่ากับชิมเมื่อก่อนเนาะ ใครมาคลิปนี้กะอย่าลืมกดไลค์กดแสร์และกดซับสไครต์ให้ซองดีไลท์สไตล์ในเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปตอนต่อไปอขอบใจบ๊ายบายิยยีบรรยากาศข,ข้างนฮานีเห็นบอบาย,บายกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในเด้อ